อยากทอดแคบหมูติดมันให้ฟูสวยแบบทางร้านทอดแบบไหนวันนี้ร้านคุณนครมาบอกเคล็ดลับแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะนำแคบหมูติดมันที่ได้จากทางร้านนำมาต้มในน้ำมันหมูหรือว่าน้ำมันพืชได้เลย ตอนที่เราต้มกับน้ำมันเราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่แรงเกินไปและก็ไม่อ่อนเกินไป ใช้กระชอนกดให้จมน้ำมันแบบนี้ได้เลยค่ะ พอต้มไปได้สักพักนะคะ จะสังเกตได้ว่าน้ำมันเริ่มเดือดแล้ว แคบหมูก็เริ่มลอยแล้ว ใช้กระชอนนะคะ คนๆไม่ให้แคบหมูติดกัน หลังจากนั้นนะคะ ให้ยกหม้อนี้นะคะ ออกมาพักไว้ก่อน แล้วก็มาเตรียมกระทะนะคะ อีกหนึ่งใบ เทน้ำมันหมูนะคะ หรือน้ำมันพืชลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้น้ำมันให้ท่วมๆแคบหมูเลยนะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ กลางๆถึงร้อนนะคะ ในการทอดแคบหมู พอสังเกตได้ว่าน้ำมันนะคะ ในกระทะนั้นร้อนแล้วนำแคบหมูนะคะ ที่เราต้มไว้ลงไปทอดต่อได้เลย แคบหมูที่นำลงทอดก็จะฟูเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ใช้กระชอนกดให้จมน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะต้องใจเย็นๆเลยนะคะ สังเกตว่าแคบหมูนะคะ ฟูเต็มตัวแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็สามารถตักออกมาพักน้ำมันได้เลยค่ะ แคบหมูที่ทอดออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มันหนาๆหนังฟูๆตาแตกแบบนี้ ทำตามคลิปนี้รับรองว่าทอดออกมาฟูสวยแบบนี้แน่นอนค่ะ